เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมธุรกิจบางเจ้าถึงได้ประสบความสำเร็จแบบสุดๆ ไปเลย ในขณะที่บางเจ้าก็ต้องปิดตัวลงไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า อะไรคือเบื้องหลังของกลยุทธ์การแข่งขัน ที่เป็นเหมือนตัวตัดสินชะตาของธุรกิจเลย คือคำตอบส่วนใหญ่มันมักจะอยู่ที่ปัจจัยสำคัญเพียงอย่างเดียวนี่แหละครับ มันคือสิ่งที่แยกผู้ชนะออกจากคนอื่น ๆ ในสนามรบทางธุรกิจ เอาล่ะครับ งั้นเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ว่าธุรกิจเขาสร้างกลยุทธ์สู่ชัยชนะกันได้ยังไง คือก่อนที่ธุรกิจจะลงไปในสนามแข่งจริงเนี่ยนะคะ เขาต้องกำหนดให้ได้ก่อนเลยว่า ชัยชนะในเกมของเขาเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือมันไม่ใช่แค่การทำอะไรให้มันแตกต่าง แต่ต้องเป็นการทำให้ดีกว่า ในแบบที่ลูกค้ายอมควักกระเป๋าจ่ายให้เรา ถ้าจะพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยนะคะหนึ่งในโมเดลที่คลาสสิกที่สุดเลย ก็ต้องยกให้ของไมเคิลพอร์เตอร์นี่แหละครับ เขาบอกไว้เลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยวิธีที่จะแข่งขันในตลาดได้ มันมีอยู่แค่ สาม ทางหลัก ๆ เท่านั้นเอง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็สรุปลงมาที่คำถามสำคัญแค่ สอง ข้อเท่านั้นเองครับ คือเราจะขายให้ใคร และเราจะเอาชนะใจลูกค้ากลุ่มนั้นได้ยังไง เส้นทางแรกเลยนะครับ คือการเป็นผู้นำด้านต้นทุน พูดง่ายๆก็คือสู้ด้วยราคาทำให้สินค้าเราถูกที่สุดในตลาดวงกว้างให้ได้ นึกภาพตามง่ายๆ ก็พวกห้างค้าส่งใหญ่ๆ หรือสายการบิน low cost นั่นแหละครับ ทางที่ สอง ก็คือสร้างความแตกต่างให้ได้ครับ อันนี้คือการเอาชนะด้วยความ unique ความโดดเด่นไม่เหมือนใครนำเสนอในสิ่งที่คู่แข่งไม่มี อย่างเช่นพวกรถยนต์แบรนด์หรู หรือสมาร์ทโฟนที่มี โอ เอส เป็นของตัวเอง และทางสุดท้าย ทางที่ สาม คือการมุ่งเน้นหรือโฟกัสนั่นเองครับ กลยุทธ์นี้ก็เหมือนกับการเป็นเจ้าพ่อในบ่อเล็กๆ ดีกว่าไปเป็นปลาตัวเล็กในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ อย่างเช่น แบรนด์ที่ทำเสื้อผ้าสำหรับคนไซส์พิเศษโดยเฉพาะ หรือร้านอาหารสำหรับคนที่แพ้กลูเตน แต่พอเตอร์ก็มีคำเตือนที่สำคัญมากแล้วก็ชัดเจนสุดๆ เลยนะฮะ เขาบอกว่าต้องเลือกทางใดทางหนึ่งแล้วทุ่มให้สุดตัว เพราะการพยายามเป็นทุกอย่างให้กับทุกคน หรือที่เรียกว่าจับฉ่ายเนี่ย มันมักจะนำไปสู่ความล้มเหลว เอ แต่ถ้าเกิดว่ากฎเกณฑ์มันไม่ได้ตายตัวเป๊ะๆขนาดนั้นล่ะครับ เอาล่ะ ลองมาดูโมเดลที่มันใหม่ขึ้นมาอีกหน่อยดีกว่า ซึ่งจะทำให้เห็นเลยว่าแนวคิดพวกเนี้ยมันพัฒนาไปถึงไหนแล้ว โมเดลที่ว่านี้เรียกว่านาฬิกากลยุทธ์ หรือ strategy clock ครับ มันเปิดมุมมองใหม่ๆขึ้นมาเลย คือมันบอกว่า เฮ้ย บางทีธุรกิจอาจจะไม่ต้องเลือกแค่ทางใดทางหนึ่งก็ได้นะ มันอาจจะมีเส้นทางอื่นที่มันยืดหยุ่นกว่านั้นอยู่ พอเราเอาสองโมเดลนี้มาเทียบกันปุ๊บนะคะ จะเห็นความแตกต่างที่น่าสนใจมากๆเลย นั่นก็คือแนวคิดที่ว่าเราสามารถใช้กลยุทธ์แบบผสมผสานได้ด้วย ไอ้เจ้ากลยุทธ์แบบผสมผสานที่ว่าเนี่ย มันหมายความว่าธุรกิจสามารถทำของดี คุณภาพสูง แต่ขายในราคาที่คนทั่วไปเข้าถึงได้ เพื่อที่จะแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดแบบดุดันไปเลย นึกภาพง่ายๆก็แบรนด์เฟอร์นิเจอร์สวีเดนชื่อดังไงครับ ดีไซน์สวย แต่ราคาไม่แรง โอเค พอเราเข้าใจภาพรวมของกลยุทธ์พวกนี้แล้วเนี่ย คราวนี้ลองมาดูกันในโลกความจริงบ้าง ว่าบริษัทต่างๆ เขาเล่นเกมกันยังไง ตามตำแหน่งของตัวเองในตลาด โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ในตลาดตลาดหนึ่งเรามักจะแบ่งผู้เล่นออกได้เป็น สี่ ประเภทหลักๆ เลยครับ ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละประเภทก็มีเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไป จากตารางจะเห็นเลยครับว่า ไม่ว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งอย่างผู้นำตลาดที่ต้องคอยปกป้องบัลลังก์ของตัวเอง หรือเบอร์รองอย่างผู้ท้าชิงที่จ้องจะโจมตีอยู่ตลอดเวลา แต่ละบทบาทก็มีเป้าหมายแล้วก็แผนการเล่นที่ต่างกันคนละขั้วเลย สำหรับผู้นำตลาดหรือ Market Leader เนี่ยนะคะเกมหลักของเขาเลยคือการตั้งรับครับ คือทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาตำแหน่งเบอร์หนึ่งเอาไว้ให้ได้ ไม่ว่าจะสร้างกำแพงให้สูงขึ้น อุดช่องโหว่ หรือแม้แต่ชิงโจมตีก่อน เพื่อตัดไฟแต่ต้นลมไม่ให้คู่แข่งโตขึ้นมาได้ แต่ในทางกลับกันเลย ผู้ท้าชิงหรือ Market Challenger นี่คือสายบุกเต็มตัวครับ เขาจะมองหาทุกโอกาส ทุกช่องทางที่จะโค่นผู้นำลงจากบัลลังก์ให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการบุกโจมตีซึ่งซึ่งหน้าแบบหมดหน้าตัก การจู่โจมไปที่จุดอ่อน หรือแม้กระทั่งใช้กลยุทธ์แบบกองโจร คอยก่อกวนไปเรื่อยๆ ในขณะที่ผู้เล่นอื่น ๆ อย่างผู้ตามตลาด ก็จะใช้วิธีเลียนแบบและปรับใช้ ส่วนผู้เจาะตลาดเฉพาะกลุ่ม ก็จะหาทางรอดด้วยการไปอยู่ในจุดที่ผู้เล่นรายใหญ่มองข้าม คือไม่ต้องไปปะทะตรงๆ แต่เลือกสนามรบของตัวเองอย่างชาญฉลาด เอาล่ะครับ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันคือเรื่องของการแข่งขันแบบซึ่งซึ่งหน้า แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมบอกว่า การเดินหมากที่ฉลาดที่สุด อาจจะไม่ใช่การพยายามเอาชนะในเกม แต่เป็นการเปลี่ยนกติกาของเกมไปเลยล่ะครับ และนี่แหละครับ คือจุดที่ทฤษฎีเกมหรือ Game Theory เข้ามามีบทบาท มันคือการมองว่าธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่แค่การแข่งขันกันอย่างเดียว แต่มันเหมือนเกมกระดานขนาดใหญ่ ที่ทุกตาที่เราเดิน มันส่งผลต่อตาเดินของคู่แข่ง แล้วตาเดินของคู่แข่งก็ส่งผลกลับมาที่เราด้วย หัวใจสำคัญของทฤษฎีเกมในโลกธุรกิจก็คือ การมองหาทางเปลี่ยนการแข่งขันแบบแพ้แพ้ที่ทุกคนมีแต่จะเจ็บตัว ไปสู่ความร่วมมือแบบชนะชนะให้ได้ คือแทนที่จะแข่งกันจนตายไปข้างหนึ่ง เราอาจจะร่วมมือกันเพื่อขยายตลาดให้มันใหญ่ขึ้น แล้วทุกคนก็ได้ประโยชน์ไปด้วยกัน และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้นี่แหละครับ ที่เป็นตัวตัดสินเลยว่า ใครเป็นแค่นักกลยุทธ์ที่ดี และใครคือนักกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณที่ติดตามการสรุปในครั้งนี้ครับ